สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาเฮ็ดหน่อไม้จ้า ได้หน่อไม้มา หน่อไม้หลงฤดู ก็มีออกมาเรื่อยๆ เข้ามาในสวนมาหดน้ำเงาะ ปีนี้แล้งโพดแล้งโพ จักสิเป็นแนวใดล่ะ สวนเงาะปีนี้ หาอยู่หากินไปเนาะพี่น้องเนาะ กับได้หักแหนงหน่อไม้มาไปแกง สิแกงแบบใด สิแกงแบบลาว หรือสิแกงแบบอีสาน หรือสิแกงแบบใต้ พ่อใหญ่นั่นลาวบ่มักแบบแกงแบบอีสาน ลาวกินบ่เป็น ลาวบ่มักน้ำยานาง พ่อใหญ่นี่ น้ำยานางมันมีประโยชน์เด้เนาะ แก้ความดันก็ได้ เนี่ย ก็ได้หม้อหนึ่งล่ะพี่น้อง เป็นแหนงนำ เตรียมโตกลับแล้วบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่กับคลิปสัพเพเหระอยู่ในสวน หรือว่าคลิปทั่วไปเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิสรรหาแนวแปลกๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ